สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นลาบปีจ้า มื้อนี้ ปีนี้แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วจ้า นี่กับบักนาวจ้า มันจั่งสิบ่ดำ บ่ฝาดจ้า แล้วเอามาต้มเลยจ้า บัดทีนี้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเทื่อนึงจ้า เพื่อมันจั่งบ่ฝาดคักค่ะ จ้า โอ้ เดือดคักจ้า ควันไอเต็มเลยจ้า ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็ลงหม้อเลยจ้า หลังจากแช่เกลือกับบักนาวจ้า
สองหัวเลย
แล้วก็ถ่ามันสุกมาที
แม่นค่ะ ปิดฝาไปเลย
จ้า ต่อไปก็รอให้มันสุกจ้า จั่งเอามาล้างให้เบิ่งเด้อจ้า จ้า ตอนรอต้มปีอยู่ก็มาเบิ่งวัตถุดิบกับเครื่องปรุงจ้า ก็สิมีเป็นผงชูรสจ้า รสดี รสลาบจ้า แล้วก็พริกผงแม่ อันสิลาบปกติอะติ แล้วก็มีน้ำปลาจ้า ข้าวคั่ว แล้วก็มีหอมแดง พริกจ้า พริกสด กระเทียม ผักหอม ผักรวมจ้า แล้วก็มีบักนาว
เก็บเอาของของได้นี่ลูก สองอัน ซื้อแต่ใบเลื่อยนี่
จ้า เอามาซอยเลยจ้า ซอยไปถ่าลาบเลย เนี่ย ชึบชึบไปหน่อยเนาะ ซอยง่ายๆ เพราะว่า <laughs> มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จ้า มื้อนี้น้องเนยก็ถ่ายยามมื้อเช้าจ้า เสียงอาจสิ <laughs> บ่ชัดปานใดเด้อจ้า ก็สิประมาณนี้จ้า
สมุนไพรขาดบ่ได้เลยนี่
สองอย่างนะแม่เนาะ
แม่น
จ้า ต่อไปก็สิซอยหอม ซอยพริกจ้า จ้า ต่อไปก็ซอยหอมจ้า ให้เบิ่งแต่ละอย่าง แต่ละอย่างนะจ้า <laughs> เอาพริกมาที่นี่ <laughs> ทุกขั้นตอนนะจ้ามื้อนี้
ปวดมือไปเกี่ยวข้าว
เออ ลืมบอกจ้าว่าวันนี้ไปเกี่ยวข้าวจ้า มื้อนี้
แม่น กับอ้าย
น้องเนยเฝ้าน้องจ้า วันเลยบ่ได้ถ่ายคลิป แม่กลับมาก็ค่ำแล้วจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้อ้ายเพิ่นอาจสิถ่ายตอนไปเกี่ยวข้าวอยู่
อาจสิมี
วันแดด
รับชมติแม่
แม่น
จ้า เรียบร้อยแล้วก็สิซอยพริกจ้า บัดนี้
ซอยพริกแล้วก็ตอนลาบเลยบัดนี้ มันสีสันเด้ลูก ที่จริงก็ใส่อันบักพริกผงนำคือเก่า
ก็เสริมที่ป๊าด มันสีสันอยู่บ่พริกหลายเลย
<laughs> มันสองหัวพุ้นเด้ลูก กินเผ็ดๆ มันจั่งดี
สองหัว
แม่น
จ้า มันก็สิตัดไปตอนลาบเลยเด้อจ้า จ้า ต้มปีกะสุกเรียบร้อยจ้า นี่ก็เอาออกมาแล้ว ปีอาจสิบ่ขาวปานใดจ้า เพราะว่ามีดตัดไว้โดนแล้วจ้านี่ ก็จะได้เฮ็ดนี่แม่
แม่น
จ้า มาแช่น้ำเทื่อนึงจ้า
มันเย็น
เรียบร้อยแล้วแม่นี่ ป๊าด ควันออกยาวๆ อยู่ ฮ้อน แต่ก็มาลาบเลยแม่บัดนี้
แม่น
มาซอยก่อนติแม่
ซอยนี่แหละเนาะ
มาเลย มาเฮ็ด มาซอยกันเลยจ้า
ปั้น
ปั้นน้ำกันติแม่ บีบคั้นๆ
เอาน้ำออกให้หมดเลย
จ้า ปีที่เอาน้ำออกเบิดแล้วก็มาซอยจ้า บัดทีนี้ ขาวชมพูเด้อแม่ เนาะ เอาฟักเลยแม่
ซอยพร้อมฟักพร้อมนะลูก ลาบเนาะ เฮ็ดหลายเด้อจ้า สิเอาไปกินหม่องเกี่ยวข้าวนำ
เอาไปฝาก
แม่น ที่จริงเฮ็ดหัวเดียวก็พอดีแม่ลูก
เอาแม่ สองหัวดิ
แม่น
ฟักฟักฟักยังเหนื่อยนะแม่เนาะไก่ อู้อู้
ใส่เลย
ใส่เลย
หน้าตาซุ่มนี่
นี่จ้ะ ต่อไปมีกะสิฟักให้มันเบิดนี่แหละจ้ะ จ้า ต่อไปก็เอาน้ำปลาร้าลงใส่จ้ะ ขั้นตอนลาบแล้วจ้ะ ข้นๆ เลยเนาะแม่เนาะ สองทัพพีจ้ะ เรียบร้อยแล้วก็สิบีบบักนาวใส่จ้ะ
บ่ต้องเฮ็ดส้มคักนะ มันหน่วยใหญ่โพด
แต่ว่าสองปีได้แม่
แม่น
จ้า ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้ะ
ขาดบ่ได้เนาะ
แม่น ผงนัวจ้า ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต่อด้วยข้าวคั่วจ้า
อาจจะเบิดแล้ว
หอมเนาะ
ใส่สิเบิดยังหอมอยู่ติ
แม่นหอมจ้า แล้วก็ใส่พริกผงจ้า
ตำหน่อยๆ เด้มื้อเช้านะ
ปาด
ปาด ที่มันมีพริกอยู่แล้วใส่ทำนั้น อันนี้ผง
ต่อไปก็ใส่ผงลาบจ้า
อันนี้ใส่ซองหนึ่งเลยจ้า
อันนี้น้องเนยบอก
ปีมันหลาย
ตั้งแต่แรกจ้า ผงลาบ
เคล็ดลับมันอยู่นี่แหละ
เคล็ดลับความแซ่บติ
แม่น สิบ่ได้เอาถุงมาใส่บ่เลย คนบ่
จ้า ก็คนให้มันเข้ากันจ้า บัดทีนี้เป็นเมนูง่ายๆ จ้า เอาปีมาต้มกับมาลาบจ้า
ลองเฮ็ดเบิ่งแหน่เด้อจ้า
คนมักผัก
สิว่าโม้ติ <laughs> แม่น ถ้าคนมักผัก เพราะว่าปีมันก็มีความนัวความแซ่บของมันอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เพิ่มนิดๆ หน่อยๆ แซ่บ หอม
แล้วก็มักผักอะไรแม่
หึ
ให้คนว่ามักผัก
คนบ่มักผักอะ ข้ามเลย
จ้า
นอกจากสิเบิ่งไว้เป็นความรู้ เที่ยไปหม่องหน้าเนาะ
เห็นปีเห็นหยังไว้เนาะ
แม่น
อันบ่คือแนวกินบ่พอก็สิเฮ็ดลาบไปแล้วเนาะ
คนมันเข้ากันก่อนเนาะ
จ้า จ้า ตอนนี้ก็คนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้ากันเรียบร้อยแล้ว นั่นก็สิตัดไปตอนกินเลยนะจ้า
แม่ซิมให้เบิ่งก่อน
จ้า งำ <laughs> อู้ หน้าคือขาวจุนพูนเลยแม่
แป้งโปะไว้
จ้า
ลองเลยจ้านี่ ผู้ใดอ้วนจะบ่อ้วนพร้อมนี่
จ้า
จ้าพี่ลูกปะ กินเลย
ตัดไปตอนกินเลยจ้า
กินลาบปีนำกันเด้อมื้อนี้ ต้มไข่ ต้มโครงไก่ แต่เมื่อคืนนี่อุ่นแล้ว
ต้มโครงไก่เนี่ย
จ้า ทักว่าพากินแต่วิญญาณไก่ <laughs> แซ่บคือเก่า
นั่นแหละน่าแซ่บ เนี่ยมาเช้าจะกินไข่ต้มได้ไหมเนาะ จอยได้ไหมเจ้าว่า
พูดเลยนะฟังนะครับ แม่ไปเกี่ยวข้าวจ้า ได้กินได้เช้า ฟังพันลุกอยู่ ถ้าก็เตรียมตัวอยู่ โอ้ ตื่นกับลูกแล้วลูก
เดี๋ยวนี้มาสั่งอะ ว่า
ให้บ่มักส้มแต่มันเอายิ้มเดียวก็ได้เนาะ จะออกเปรี้ยว
ส้มไหม
แม่เห็นปีมันหลาย มันไม่ใช่สอง แดกข้าวโพดแป้งหนาเลย
มีใบแก้วเขานี่แหละ
<laughs>
สุด
ผู้ดีน้องเนยปิดเทอมเนาะ เดี๋ยวเอาน้อง
อืม
ไม่ใช่ สุดเลยถึงใจดี ผู้ใดอันย่านอ้วนเนาะ
อืม
คือน้องเนยเออ <laughs> กินแล้วรู้
น้องในใบยานอาจจะอ้วนแล้ว
<laughs>
อืม
อืม <laughs> ชอบ
แซ่บดีเนี่ย
ผู้ใดบ่มักผักก็คือสิว่าบ่แซ่บเนาะ แต่ปีกล้วยมันก็มีความมันนัวเนาะจ้ะ นัวแกงใส่ไก่ใส่หยังมันก็แซ่บ เอามาสุกแบบนั้นก็หอม ใส่ผักสมุนไพร
นัวแม่หยิบหอมแซ่บ
ไก่แซ่บเนาะ
อืม
สุกน้ำ
มีต้มแซ่บเหรอ
แซ่บอี
อย่าข้ามจะถ่ายเดี๋ยววันนี้ แม่แม่
จ้ะ แล้วดีกว่ามัน
หืม
นอนไหม <laughs> หวัดดีนะจ้าปิดคลิปยังตอนนี้
มันไม่แม่บอก
แม่ปิดลูกปิดได้บ้านที่นี่ปิดสองคน
สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้า เนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วน้องเนยก็ฝากติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เนยพร้อมจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องครัวน้องเนยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปกินโซ่อะ คำใหญ่ๆ เลย
เนาะ แซ่บ
แซ่บอีหลี บ๊ายบายจ้า